การสู้รบในฝั่งประเทศเมียนมาระลอกล่าสุดกินเวลามานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะก็เลยทำให้จังหวัดตากต้องให้ความช่วยเหลือผู้อพยพที่ข้ามแดนมาในฝั่งไทยแล้วกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนและในขณะเดียวกันมาตรการตอบโต้ของทางทหารในฝั่งเมียนมาเช่นการปิดถนนก็ทำให้สินค้าจากไทยเกิดปัญหาในการขนส่งล่าช้าค่ะ นักธุรกิจชายแดนในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากต้องตรวจสอบการส่งออกสินค้าจากไทยไปยังเมียนมาหลังจากคณะสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงในพื้นที่อำเภอกอกะเหล็กประกาศห้ามไม่ให้รถยนต์ทุกชนิดใช้เส้นทางเมียวดีกอกะเหล็กเพื่อเป็นการตอบโต้การโจมตีของทหารเมียนมาค่ะ ล่าสุดผู้ประกอบการบางส่วนหันไปใช้เส้นทางเมียวดีกอกะเหล็กสายเก่าเพื่อส่งสินค้าแทนทำให้สินค้าเข้าไปในพื้นที่ชั้นในได้แต่ก็ต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าเดิมเพราะต้องผ่านภูเขาสูงนะคะ การสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกะเหรี่ยงในพื้นที่กองพลน้อยที่หกของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู ยังคงดำเนินไปไม่หยุดค่ะ ทหารเมียนมาพยายามจะยึดที่มั่นค่ายมอคีคืน หลังจากถูกยึดไปนานกว่าหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากเป็นฐานใหญ่ในการสนับสนุนกำลังพลของฝ่ายเมียนมา ซึ่งศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากรายงานว่าการสู้รบในฝั่งเมียนมาไม่กระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยตามแนวชายแดนแต่มีผู้หนีภัยการสู้รบจากฝั่งเมียนมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนอพยพข้ามมาในฝั่งไทยชั่วคราว เจ้าหน้าที่ได้จัดพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวให้ในอำเภอพบพระหนึ่งแห่งและที่อำเภออุ้มผางอีกสามแห่งเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมค่ะ